แพบเอ้ย แพบ เอ๊ะทำไมมันไม่มาเดี๋ยวไปดูกันมันทำอะไรอยู่ ปกติเรียกปุ๊บมันจะมา โอ้โห โอ้โหมันมันมันแอบ มันว่าแล้วทำไมไม่มา มันเล่นกาแฟแม่แล้ว <laughs> แล้วคืนนี้จะนอนหลับไหมลูกหืม หืม แม่ว่าแล้วทำไมไม่มา อ่ะทำไมนิสัยแบบเนี้ย กะว่าไม่นอนเลยว่างั้นเถอะคืนนี้เล่นของแม่หมดแล้วนั่นน่ะ ดูมัน ดูมัน เดี๋ยวดูสิ โอ้โห หมดเลย อะทำไมเป็นหมาแบบนี้ฮะ ฮะ โอ้โหนี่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 หลักฐานหลักฐานคาปาก ทำอะไร ทำอะไร กินกาแฟแม่ แล้วจะนอนหลับไหมคืนนี้จะนอนหลับไหม ฮะ อะทำไมเป็นหมาแบบนี้แพปเปอร์ โอ้โหไหวไหมเนี่ย เลี้ยงได้ไหมเนี่ย แม่ว่าแล้วทำไมเรียกไม่แปปเปอร์ไม่มาปกติตามแม่ตลอด หืม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว